ดีครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับเข้าสู่ช่วงของการวิเคราะห์คอลัมนิสต์นะครับประจำวันนี้วันที่ สอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดขึ้น
ครับ ขึ้นเก้าค่ำ
เดือน
เดือนสิบเอ็ด
ปี
มะเมีย
มาเมีย
เก้าค่ำเนี่ยวันดีนะขึ้นเก้าเนี่ยข้างขึ้นเนี่ยเขา
แต่งงาน แต่งงาน
ใช้เลขคี่
เหรอฮะ
ข้างแรมเป็นเลขคู่
วันมงคลเนี่ย
วันมงคลเวลาเลิกงามยามดีก็ขึ้นเก้าค่ำ
เดือน
เดือนสิบเอ็ด
เดือนสิบเอ็ดแต่งงานเลยดิแต่งงานได้เนี่ย
ก็แต่งงานได้แต่งงานได้แต่งงานเยอะ
ขึ้นบ้านใหม่ได้
ได้หมด
เอาเสาลงหลุมได้
ได้หมด
อ่า
คือมี หลวงพ่อปัญญานันทะเนี่ย
ครับ
คือท่านก็ไม่ค่อยได้เคร่งเรื่องโหราศาสตร์เรื่องไสยศาสตร์อะไรเท่าไหร่นะ
ฮะ
ก็มีคนก็ไปถามหลวงพ่อปัญญา
ครับ
วัดชลประทานว่าหลวงพ่อ จะดูฤกษ์ขอฤกษ์ขึ้นบ้านใหม่หน่อย
อ่า
หลวงพ่อก็ถามว่าเออแล้วบ้านเสร็จได้ยังเสร็จแล้ว มีบันไดแล้วยังมีแล้วก็ขึ้นได้หลวงพ่อปัญญาบอกขึ้นได้มีบันไดแล้ว
<laughs>
แล้วก็ <laughs> มีคนก็ไปกราบหลวงพ่ออีกกับหลวงพ่อ แล้วเนี่ยว่าจะเอาฤกษ์เพราะจะย้ายบ้าน
ฮะ
จะใช้ฤกษ์วันไหน หลวงพ่อบอกวันอาทิตย์
วันอาทิตย์
อ่าวันอาทิตย์วันร้อนนะหลวงพ่อไม่ดีมั้งเอาวันอื่นวันนอนวันจันทร์วันนอนวันอะไร
ครับ
หลวงพ่อปัญญาบอกวันอาทิตย์ดีแล้ว
เหตุผล
คนก็ถามว่าดีเพราะอะไรรถไม่ติด
อ๋อ
ย้ายบ้านรถไม่ติดขนของง่ายไงรถไม่ติดเออย้ายบ้านก็วันอาทิตย์
ขนของง่ายอ่า จราจรไม่หนาแน่น
เออไม่นานแน่รถไม่ติดขนของ
วิทยาศาสตร์ล้วนๆเลยนะหลวงพ่อ
<laughs> หลวงพ่อปัญญานันตะนี่ผมเนี่ยหลวงลูกศิษย์หลวงพ่อปัญญานันตะนะเออแกชัดเจน
ฮะ ครับ
เออคือแกประเภทโอ้ มือคือพูดพูดยากอะพวกแกแกประเภทที่ว่า เอ่อจะว่าขวางโลกก็ไม่ใช่หรอกแกวิทยาศาสตร์เพียวๆอะ
วิทยาศาสตร์วิทยาศาสตร์ขึ้นอยู่กับโลกของความเป็นจริง
วิทยาศาสตร์เพียว อืม
นะครับความเชื่อลัทธิอะไรต่างๆเหล่านี้ใครไปจัดการงานศพวัดชลประทานนี่
ครับ ครับ
ไม่มีพวงหรีดนะ
เอาไม่มีห้ามพวงหรีดห้ามเลี้ยง
อ่า
เออพวงหรีดเนี่ยแกบอกว่ามาแล้วเนี่ยเป็นภาระกับวัด
ต้องโอ้
นอกเสียตังค์และเป็นภาระกับวัดนี่มากองโยมเห็นไหม
ครับ
นะมากองอยู่เนี่ยเต็มแล้วก็เทศบาลปากเกร็ดต้องมาขนไป เออแกบอกว่าเอาเป็นของเอาอย่างน้อยก็เอาซื้อ พัดลมนะ
ต้นไม้อย่างเงี้ยนะ
ต้นไม้
ครับ
นะหรือว่าเอาหลอดไฟเออมาใช้ได้ยังดีกว่า
อ่าที่มันใช้ได้ วัดไม่ได้ใช้ก็เอาไปให้วัดอื่นก็ต่อไป
อ่าแล้วก็เวลา เวลามีงานศพก็ของท่านเทศ
เทศใช่
อ่าเทศต้องเทศก่อน
ต้องเทศ
สวดนิดหน่อย
ครับ
คือผมก็ถามว่าทำไมสวดนิดกับบอกสวดที่นั่งฟังภาษาบาลีรู้เรื่องกี่คน
ไม่รู้เรื่อง
เออสวดแล้วพอเป็นพิธีการ
แต่ถ้าเทศนี่รู้
แล้วก็เทศเลยอ่าเพราะพระที่จากวัดชลประทานเนี่ยเทศเป็นทุกองค์
ครับ
เทศเก่งทุกองค์
อืม
แล้วก็เป็นแฟนคลับบลูสกายฟ้าวันใหม่สายล่อฟ้าเนี่ยทุกองค์เลย
อ่า
นี่หมาบุญนำนี่ดูอยู่เปล่าตอนนี้เพนอยู่นะมั้งหมาบุญนำหมาปากรเนี่ยด็อกเตอร์หมาปากรเนี่ย
<laughs> เออ ฮะ
อ่า เจ้าวาดทั้งหลายเลยมหาเจริญเนี่ยเจ้าวาดเนี่ยรักษาการเจ้าวาดเนี่ยดูหรือเปล่าไม่รู้
ครับ
ทั้งวัดแหละวันเนี้ย
คือถ้าเราไม่ยึดติดกับอะไรล่ะรูปแบบประเพณีค่านิยมที่ทำต่อๆกันมาโดยที่ไม่ไม่ถามถึงยุคสมัยนะ
อืม ครับ ครับ
ผมว่าเอาแนวอย่างที่วัดของหลวงพ่อปัญญาได้วางรากฐานเอาไว้เนี่ยไปใช้ประโยชน์ได้
ครับ ใช่ ครับ
นะครับ
อ่ะก็เราจัดรายการของเรารายการเราคืนนี้ก็จะมีรีรันแล้วนะคุณ
เวลา
เวลาสี่ทุ่มทุกวัน
ครับ
สี่ทุ่มทุกคืน
ทักทายถึงคนนอนดึกด้วยทั้งนั้นเผื่อไว้ก่อน
นอนดึกเออมาเลยดูเลยอธิบดีอ้อยอ่ะ
ฮะใครอ่ะ
อ่าอธิบดีกรม ควบคุม มลพิษนะมั้ง
มลพิษอ่ะกระทรวงกระทรวง
อ่า
วิ
ภาวินีปุณกันสัปดากรเนี่ยแฟนคลับผม
กระทรวงทรัพยากร ฮะ
บนอยู่ บนกับพี่ศรีช่างแต่งหน้าบอกว่าไม่ได้ดูเลยเพราะจัดสิบเอ็ดโมงกำลังทำงานอยู่
ไม่ได้ดู อ๋อ
แล้วรีรันก็ไม่มี YouTube ก็ดูยาก
ฮะ
ก็เที่ยวนี้แหละพี่อ้อย
ดูได้แล้ว
อ่าภรรยาของรองปลัดกระทรวงมหาดไทยท่านไมตรีอินทุสุด
อ๋อ อ๋อ
เออผู้หลักผู้ใหญ่ดูเยอะวัน
ครับ
นายุทธผมก็ได้ดู
ได้ดูแล้ว
ลุงป้อมก็ได้ดู
ท่านประวิตร
อ่าประวิตรเนี่ยแต่ถ้าไม่มาวายซะก่อนนะ กลับมาดูถ้ามึนๆก็ดูไปครึ้มๆมาดูกันไปพี่เหลิมก็ได้ดูกันนี้
<laughs> ท่านประวิตรท่าน เหรอฮะ
พี่เหลิมพอสี่ห้าทุ่มเนี่ยแกก็คงจะกลับบ้านแล้วล่ะ
ทักทายหน่อยทักทายหน่อย
พี่เหลิมอ่ะ
โทรมาโทรมาไหมเทพได้ไหม
เทพไทยไม่ได้เมาเลยช่วงนี้ไม่ได้คุยเลยกับพี่เหลิมแกหายไปไหนวะผมยังถามหาอยู่
<laughs> ไม่ไปเยี่ยมหน่อยบางบอนนั่นแหละแกก็อยู่บางบอน
คิดถึงอ่ะ เออคิดถึงพี่เหลิมคืนนี้น่าจะโทรมาจะทักกันอย่างนี้นะค
ฮะ เอือ
นนี้โทรมาแล้วอ้าวไม่เป็นไรพี่เหลิมโทรก็คุยกัน
ฮะ เพื่อนฝูงกันคนรู้จักกันผู้หลักผู้ใหญ่เคารพนับถือ
เพื่อนคุยกันนักการเมืองอย่างเออ ครับ
ครับ <laughs> ครับ
ก็ตกงานเหมือนกันนี่ แต่ว่าผมได้จัดรายการแกไม่ได้จัดอ่ะกินไวน์เพื่อนไปก็แล้วกัน ไม่มีปัญหา
เอามาดูทิศทาง
อ้าว ทิศทางของ
คอลัมนิสต์
คอลัมนิสต์
เช้าวันนี้โอ้กระแสโลกกระแสกีฬาเอเชียนเกมเนี่ยทำให้หนังสือพิมพ์การเมืองอย่างไทยโพสต์เนี่ย
ครับ
มาเขียนเรื่องนี้โดยตรงเลย
แปลสภาพไปเป็นสยามเหมือนกับกีฬาเลยอ่ะหนังสือพิมพ์กีฬาเลยอ่ะ
เป็นเหมือนเหมือนสยามกีฬาเลยอ่ะแต่ว่าเขียนคอลัมนิสต์นะบทนำนี่เขียนเรื่องนี้เลย
เออ บทนำเขียนเรื่องอะไรครับ
จิตสำนึกต้านโกง
อ๋อติดสำนึกร่างโกง
ครับแล้วก็อ่านเอาเรื่องนะครับไทยโพสต์หน้าสามโกงหลี
คือเกาหลีแต่นี่แก
ฮะ โกงหลี
เน็บแนมเป็นโกงหลี
โกงหลีแล้วก็เขียน
โกงอีหลีได้ไหม
ถึงขนาดอย่างนี้นะคุณเทพไทย โกงหลีใต้ครับ
โกงหลีใต้อะไรอ่ะ
ไม่ใช่เกาหลีใต้ไง
เกาหลีใต้เป็นโกงหลีใต้
เป็นโกงหลีใต้
อืม
นะครับซึ่งซึ่งบทนำของไทยโพสต์วันนี้นี่เขียนเปรียบเทียบให้น่าคิดนะครับ
ครับ
ย้อนกลับมาที่เรียกว่าดูเขาดูเราด้วยนะฮะ
ฮะ
จิตสำนึกต้านโกงนี้ไทยโพสต์เขาบอกไว้นะครับในบทนำบอกว่ากระแสการแข่งขันกีฬาเอเชียนเกมกำลังกลายเป็นประเด็นที่น่าสนใจ
ครับ
โดยเฉพาะเรื่องการตั้งข้อสังเกตถึงความไม่ชอบมาพากลในการตัดสินของกีฬาสำคัญสำคัญหลายนัด
ฮะ
ที่มีผลบวกต่อประเทศเจ้าภาพอย่างเกาหลีใต้ โดยกระแสความไม่พอใจในโซเชียลมีเดียและโลกออนไลน์เกิดขึ้นอย่างล้นหลามกระทั่งลามไปถึงการแสดงความคิดเห็นในเพจออนไลน์ของประเทศเจ้าภาพ
ครับ คือมัน
นะครับ
มันแปลกนะคุณคุณถนอมประเภทที่ว่า คือประเทศไหนเป็นเจ้าภาพปั๊บมันมันชอบโกงอ่ะเอาเปรียบเขาเนี่ยมันเป็นอะไรอ่ะประเทศเจ้าภาพเนี่ย
ฮะ เขาบอกเป็นประเทศเจ้าภาพไม่ได้เปรียบ
มันได้เปรียบเสียงเชียร์ก็เยอะแล้ว
ครับ
อย่าไปโกงเขาอีกอย่าเอาเปรียบกรรมการเอาเอากรรมการมาเอาเปรียบเขาอีก
อย่าว่าแต่เกาหลีใต้จัดมวยระดับโลกนะถ้าชกในประเทศที่ แชมป์หรือว่าผู้ท้าชิง
ครับ
ก็จะได้เปรียบ
จะได้เปรียบยิ่งมวยเนี่ยมันยิ่งง่ายเลยคุณถนอมเวลาชกปั๊บมันต้องกดปุ่มต้องกดพร้อมกันสองในสามใช่ไหมถึงจะคะแนนขึ้น
ให้ ครับ ฮะ ครับ
เออถ้าหากว่ามัน กรรมการสามคนเนี่ยกดอยู่คนเดียวมันก็ไม่ขึ้นหรอกคะแนน
ไม่ขึ้นไม่ขึ้น
เออต้องกดพร้อมกันอย่างนี้ง่ายเลยโกงง่ายสบายมากเลย
ตอนนี้สูตรใหม่การให้คะแนนมวยเอเชียนเกมนะเขาให้คะแนนอย่างกรรมการสามคนเนี่ย
ครับ
ยกหนึ่งก็ให้สิบคะแนน
อ่ะ
ก็แล้วแต่ได้แปดได้เก้าได้สิบแล้วแต่
ครับ
เดี๋ยวนี้ให้อย่างนี้เลยเมื่อก่อนให้เป็นหมัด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 
อ่ะ ครับ
อ่ะโดนกดหนึ่งหมัดถ้ากดพร้อมกันก็ขึ้นอย่างเงี้ยใช่ไหมเดี๋ยวนี้ให้เป็นคะแนนไปเลยเหมือนแบบชกมวยสากลน่ะ
อ่ะอ่ะ เอาอย่างนั้นเลยใช่ไหม
เออเดี๋ยวนี้เป็นอย่างนั้น
อืม
ทีนี้จากการที่เกิดกระแสการโกงในเขาเรียกว่าความไม่ชอบธรรมในการให้การตัดสินคะแนนเนี่ยนะครับ
ครับ
ไทยโพสต์บอกว่าจนกระทั่งเนี่ยนะเพจของเจ้าภาพมหกรรมกีฬาเอเชียนเกมต้องออกแถลงการหลังถูกแฟนกีฬาจากหลายประเทศรุมประณามในผลการตัดสินที่ไม่โปร่งใสอย่างต่อเนื่อง
อืม
แน่นอนว่านี่คืออิทธิพลของโลกออนไลน์ที่ก่อให้เกิดปฏิกิริยาต่อประเทศเกาหลีใต้ถึงขั้นนิ่งอยู่ไม่ได้และต้องออกมาแถลงการชี้แจงในที่สุด
อืม
นะครับทีนี้ในมุมของโพสต์ทูเดย์ก็ไทยโพสต์ก็บอกว่าในมุมเดียวกันเนี่ยพฤติกรรมทนไม่ได้กับการถูกโกงหากพลิกกลับจากกีฬามาสู่การเมืองที่นักการเมืองกระทำต่อประเทศชาติหากคนไทยมีจิตสำนึกอย่างรวดเร็วเร่งด่วนต่อการคดโกงของนักการเมืองในการบริหารประเทศเหมือนกับการต่อต้านในเกมกีฬาเชื่อว่าประเทศไทยคงไปไกลอย่างก้าวกระโดดด้วยจิตสำนึกเพราะมีการตรวจสอบและไม่นิ่งดูดายต่อการโกงในประเทศ
ครับ
นี่เปรียบเทียบนะครับ
ฮะ
ย้อนกลับไปผลการแข่งขันเอเชียนเกมในเกาหลีใต้เรียกได้ว่าประเทศเจ้าภาพได้รับบทเรียนสำคัญเหมือนถูกตบหน้าฉาดใหญ่ดังไปทั่วโลกนะครับเมื่อนักกีฬามวยสากลหญิงของอินเดียสรีตาเทวีร่ำให้ปฏิเสธการรับเหรียญทองแดงเพื่อประท้วงการตัดสินไม่เป็นธรรมที่ให้เธอเป็นฝ่ายต่อต้านเป็นฝ่ายที่พ่ายต่อนักกีฬาประเทศเจ้าภาพ
ครับ
โดยเธอเดินไปคล้องเหรียญทองแดงให้กับนักกีฬาประเทศเกาหลีใต้ที่ได้เหรียญเงิน
ครับ
นะชนะเขาในรอบทองแดงไง
โอ้โห ใช่ฮะ
นะครับแกก็เอาไปให้
เอาไม่เอาเลยเหรียญเอาไปให้เขาเลย
เอาไปให้อีกเหรียญหนึ่ง
เออ
นะครับไทยโพสต์บอกว่าสิ่งที่สรีตากระทำคือผลสะท้อนประเทศอินเดียที่มีการปลูกฝังรณรงค์กันอย่างต่อเนื่องเพื่อให้รับมือกับการคอร์รัปชันรายวันเนื่องจากคนอินเดียเหลืออดกับการคอร์รัปชันทุกหย่อมหญ้าและมีแคมเปญมากมายเพื่อสร้างสปิริตจิตสำนึกของคนในชาติทุกรุ่นอาทิแคมเปญธนบัตรศูนย์รูปี
อ่
เงินอินเดียนี่เป็นรูปีใช่ไหม
รูปีฮะ
อ่าก็ทำธนบัตรชนิดศูนย์รูปีขึ้นมาก็คือเงินกระดาษที่พิมพ์ข้างหนึ่งเหมือนธนบัตรใบละห้าสิบรูปีของอินเดียเนี่ยดูตามภาพเนี่ยคุณเทพไทยอ่านี่ให้ดูนะ
ครับ ฮะ ฮะ ฮะ
นะครับนี่ถ้าดูถ้าทั่วไปที่เขาใช้กันก็คือห้าสิบรูปีนะครับมีรูปคานธีครบทุกอย่างเพียงแต่มีเลขศูนย์ตัวโตๆแทนที่จะเป็นเลขห้าสิบและก็มีคำโปรยขนาดเคืองอยู่ด้านบนว่ากำจัดคอร์รัปชันทุกระดับ
ครับ ครับ อืม
โดยธนบัตรนี้เนี่ยคนอินเดียพิมพ์ขึ้นไว้แจกให้กับประชาชนเพื่อนำไปยื่นให้กับตำรวจหรือข้าราชการคนใดที่รีดไถสินบน
อืม
เป็นการประกาศจุดยืนให้พวกกังฉินขี้ช่อเหล่านั้นได้รู้ว่าแดงเดียวก็ไม่ให้หรือรูปีเดียวก็อย่าหวังได้กินอย่ามาเสียเวลาประกาศกันต่อหน้าเลย
อืม
นะครับนี่ก็ยกตัวอย่างกันให้เห็นเปรียบเทียบให้เห็นว่าเกาหลีเกิดอะไรขึ้นแล้วก็นี่แหละสิ่งที่นักกีฬาอินเดียก็กระทำเพราะบ้านเขา
ครับ คือมันอยู่ในสายเลือดการเกลียดการคอร์รัปชัน
เกลียด
อยู่ในสายเลือดเราเห็นชัดว่าเมืองไทยก็น่าจะทำนะผมว่านะเออ
ไอ้ศูนย์บาทเนี่ย
ไอ้ศูนย์บาทเนี่ย
เออ
เออศูนย์บาทมันไม่ต้องรูปีรูปูอะไรก็หรอก
ฮะ
เอาศูนย์บาทเนี่ยทำแล้วก็ดีกว่าทำธนบัตรขวัญถุงผมว่านะ
เออหลวงพ่อธนบัตรหลวงพ่อคูณ
เออ เออส่วนใหญ่ก็ใช้ธนบัตรขวัญถุงทำ
แบงค์แบงค์แบงค์
แบงก์กาโม่ เออพกแบงก์กาโม่จะไปหลอกสมัยผมเด็กๆคุณเห็นไหม
ฮะ
คือเราแบงก์กาโม่นะ
ฮะ
แล้วเราก็จะเชือกผูกนะได้อะได้ผูกแล้วเราก็วางบนกลางถนน
ฮะ อ่า อ๋อ
อ่าแล้วก็ให้คนเดินผ่าน
ครับ
พอคนเดินผ่านปั๊บเนี่ยคนก็จะเก็บเก็บแล้วก็ดึง
เออ เออ
อันนี้ก็กำลังเดินตามไปเราก็ดึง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 อันนี้ก็ตกใจใหญ่เอ๊ะทำไมมันเดินได้ดึงได้เลยคือเราหลอกเขา
ฮะ
อันนี้ผมว่าดีกว่าแบงก์กาโม่ดีกว่าแบงก์ขวัญถุงเนี่ยทำไมแบงก์ธนบัตรศูนย์บาทเนี่ยแหละ
ศูนย์บาท
เออตำรวจ
ของอินเดียอินเดียต้นกำเนิดนี่ศูนย์เหรียญ
อ่า
คนที่กำเนิดเรื่องนี้ใครรู้ไหม
ใครครับ
ชื่อนายวิชัยอานันต์ไม่ใช่คนไทยนะ
เออ
คนอินเดีย
ชื่อเหมือนไทยเลย
เออชื่อเหมือนไทย
อืม
แนวคิดนี้เกิดขึ้นจากวิชัยอานันต์นักธุรกิจด้านซอฟต์แวร์นะครับที่เขาพบว่าการทำธุรกิจในประเทศอเมริกานี่เขาไปทำที่อเมริกานะ
ครับ ฮะ
บอกว่าช่างแตกต่างจากประเทศอินเดียสาเหตุคงไม่ใช่เพราะว่าความยากง่ายในการทำธุรกิจแต่กลับเป็นปัญหาคอร์รัปชันในประเทศอินเดีย
อ่า
ที่ทำให้เขาต้องเจียดเงินส่งเสียเจ้าหน้าที่รัฐที่เรียกรับสินบน
ครับ
และในปี สองพันหก นะที่ผ่านมานะครับแกก็ตั้งองค์กรต่อต้านขึ้นมาแล้วทำในธนบัตรศูนย์รูปีเนี่ยเวลาตำรวจเรียกให้เลย
ให้เลย
และพออ่านดูปั๊บอ้าวนี่ก็บอกต่อต้านการทุจริตคอร์รัปชัน
ต่อต้านทางอ้อมอ่ะคือถ้าว่าไปพูดว่าโน้นเดี๋ยวมันหาว่าหมิ่นประมาทอีก
อ่า ใช่
เอาแบบนี้ผมว่าอะไรนะไอ้กลุ่มต่อต้าน
แอนแฮนอินแอนอ่ะองค์กรต่อต้านคอร์รัปชัน
เออ เออของดรมานะมิ่งมงคลเนี่ยหรือของอาจารย์คุณประมลสุธีวงศ์เนี่ย
ฮะ ครับ
เออทำมาสักปึ้งสองปึ้งก็แจกหน่อยดิไอ้ธนบัตรเนี่ยแล้วผมก็ได้พกด้วย
ฮะ
เออเวลาใครเรียกรับสินบนก็ยื่นให้เอาแต่จะเอาตังค์ใช่ไหมยื่นให้เลยจะเอาตังค์ไหม
ยื่นให้เลย ใครใครยืมตังค์ได้ไหมยืมตังค์
ยืมตังค์อย่าจะทำอย่างนั้น
เออ
เดี๋ยวมันจะโดนชกเอาเออคอร์รัปชันเนี่ยไม่เป็นไรไม่โดนชก
ฮะ ขับรถไปเจอเจ้าหน้าที่ตำรวจเรียกไถ
ถ่ายก็ดึงให้เลยว่าในเก้เลยเอาไปอยากได้ตังค์เท่าไหร่ครับเพราะว่าเอาแค่ขอเท่าไหร่ก็ได้ค่าลิโพ
ให้เลย เอาไป อ่า
เออพอค่าลิโพป้าก็ส่งให้เลย
ศูนย์บาท
ศูนย์บาทให้ไป
ศูนย์บาท
เออเป็นการก็เรียกว่าเหมือนกับเป็นการอริยะขัดขืนอีกแบบหนึ่ง
อ่าใช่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 
ใช่ไหม เป็นการอริยะขัดขืนอีกแบบหนึ่ง
ฮะ
อันนี้ต้องทำเนี่ยที่บทนำไทยโพสต์บอกว่าเอ๊ะทำไม การถูกโกงเนี่ยในกีฬาและมันมีผลลุกลามในโซเชียลมีเดีย
ครับ
แล้วทำไมการทุจริตคอร์รัปชันมันไม่ต่อต้านขนาดนี้ผมบอกคุณถนอมก็คือว่าอันนั้นมันเห็นผลคือมันเห็นชัดไง
อ่า ครับ
มีทุจริตคอร์รัปชันเห็นชัด
ครับ
แต่ว่าการทุจริตคอร์รัปชันในเมืองไทยมันเห็นไม่ชัด
อืม
ถามหาใบเสร็จมันไม่มี
ครับ
ใช่ไหมบางคนบอกไหนอะคอร์รัปชันเอาใบเสร็จมาดิใบเสร็จบ้าอะไรจ่ายกันสองคน
ไม่มี เออ
จ่ายกันใต้โต๊ะ
ใครจะออกไปเสร็จหรอ
เออ
เออ
under table ภาษา เอ ซีเราก็
<laughs> Eat under table
under table ก็ eat under table กินกันใต้โต๊ะ
เออ
เออใช่ไหม
ฮะ
เพราะฉะนั้นนี่มันไม่มีหรอก
ครับ
อันนี้แหละจริงๆเนี่ยคนเนี่ยนะที่ถ้าหากว่าไอ้คนที่โกงแล้วไปซื้อรถเบนซ์แล้วถ้าสมมุติว่ามันขึ้นว่ารถเบนซ์นี่โกงมาด้วยซื้อด้วยเงินโกง
ครับ
คนก็อาจจะรู้สึกรังเกียจ
อ่า
แต่นี่คนมันไม่รู้อ่ะบางคนใส่สูทผูกเนคไท
ไม่รู้ ฮะ
หิ้วกระเป๋าหลุยนั่งรถเบนซ์โรลส์รอยเบื้องหลังก็โกงมาทั้งนั้น
ครับ ถึงถึงถึงรู้ว่าอันนี้ก็โกง รู้โกงแต่ว่าเห็นว่าเขามีตังค์ก็นับถือ
นับถือ แสดงว่าพวกนี้วัตถุนิยม
วัตถุนิยม
โอ้
นะอันอันนี้มันต้อง
ต้องต้องตั้งค่านิยมต้องค่านิยมเมืองไทย
ต้องสร้างค่านิยมที่ต่อต้านคนโกงไงเอายังเหมือนนักกีฬาของอินเดียนี่แหละ
ใช่ เอาอย่างนี้แหละ
นะครับให้คล้องคอแกไม่ให้คล้องแกก็รับเอากับมือ
อืม ครับ
รับเสร็จปั๊บเอาไปคล้องให้กับนักกีฬาเกาหลีอีกเหรียญหนึ่งอยากได้มากใช่ไหมเอาไปอีกหนึ่ง
ใช่ เออ เอาหนึ่งเหรียญอยากได้บ้างเอาไปเลยเออพอ
เออ
แขวนให้เต็มบ้านไปเลย
ครับวันนี้ดีฮะไทยโพสต์เขียนจิตสำนึกต้านโกงนะครับแล้วก็หยิบยกเอากรณีที่นักธุรกิจอินเดียทำธนบัตรฉบับศูนย์รูปีขึ้นมาจะได้เป็นบทเรียนเราก็อาจจะนำมาใช้ได้นะครับ
ครับ อ่ะ ใช่ครับ อืม
อ่านเอาเรื่องของไทยโพสต์เขียนเรื่องนี้เหมือนกันนะโกงหลีโกงหลีเนี่ย
โกงหลีเนี่ยเป็นภาษา ไม่ใช่ภาษาอีสานนะถ้าภาษาอีสานเขาเรียกโกงอีหลีโกงอีหลีเนี่ยคือภาษาอีสานเออโกงจริงๆโกงอีหลีเออ
โกงอีหลี โกงจริงๆโกงเออ นี่ตั้งชื่อโดยผักกาดหอมนะ
อืม
ผักกาดหอมบอกว่าเรื่องกีฬาเอเชียนเกมที่กำลังแข่งขันที่เกาหลีใต้มีเสียงบ่นจากหลายๆชาติว่าเกาหลีโกงโดยเฉพาะคอกีฬาชาวไทยดูออกอาการมากที่สุด
ครับ
ที่ผมแปลกใจก็คือเกาหลีได้ชื่อว่าเป็นประเทศที่สร้างความสร้างชาติจากความสำเร็จของความมีวินัยและความซื่อสัตย์ของคนในชาติเกาหลีใต้เปลี่ยนประเทศจากการมีนักการเมืองโกงไม่แพ้นักการเมืองไทยมีการรัฐประหารมาแล้วสามครั้งกลายมาเป็นประเทศที่พัฒนาลำดับต้นๆแต่ทำไมเกาหลีใต้จึงถูกคนไทยด่าว่าเป็นโกงหลีใต้ ใช้ความได้เปรียบในฐานะเจ้าภาพกีฬาปล้นชัยชนะไปจากนักกีฬาชาติอื่นๆและยิ่งแปลกใจหนักเข้าไปอีกทำไมคนเกาหลีใต้ยอมรับเรื่องนี้ได้ และเมื่อนำกรณีไปเทียบวัฒนธรรมทางการเมืองของเกาหลีใต้ถือว่าหน้าบางติดอันดับโลกทำอะไรให้ประชาชนตกใจนิดหน่อยก็ลาออกแสดงความรับผิดชอบกันแล้วถึงขนาดฆ่าตัวตายนะ
ครับโดดหน้าผาตายเลยอ่ะ
ใช่ไหม เออกระโดดหน้าผาตายนี่ก็เลยตั้งข้อสังเกตว่าโกงหลีใต้แต่ว่าเอานะพูดให้ความเป็นธรรมว่าภาพที่เราเห็นประเทศเจ้าภาพจะมีอิทธิพลต่อกรรมการยังไงแต่ไอ้กรรมการมันไม่ใช่คนเกาหลีนะ
อ่า ครับ
มันเป็นคนประเทศทางยุโรปทางอเมริกาใต้ประเทศอื่นๆนะมานั่งเป็นกรรมการให้คะแนนมวยกรรมการตัดสินให้คะแนนกีฬาแต่ละชนิดเนี่ยไอ้คนพวกนี้ที่มันโกงให้กับเจ้าภาพหนึ่งรับนโยบายเขามาโกงคะแนนช่วยเจ้าภาพหรือว่ามันโกงเพื่อจะเอาใจเจ้าภาพ
ฮะ ครับ อืม ก็เพราะฉะนั้นก็กรรมการ กีฬาระดับนี่เขาใช้ฟีฟ่าหรือเปล่าเนี่ยไอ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  ไอเชเกมเนี่ย
ฮะ
ต้องจัดการเลยต้องลงโทษเลยแบล็คลิสต์ไปเลย
ครับ
เออแบล็คลิสต์บัญชีดำ
ขึ้นบัญชีดำเลย
ภาษาอังกฤษก็เรียกแบล็คลิสต์
blacklist นะ
blacklist blacklist black แปลว่าดำ list แปลว่ารายชื่อรายชื่อดำ
รายชื่อดำ
blacklist เอ ซี เราก็พูดไปเรื่อยภาษาอังกฤษ
แสดงรายชื่อดำต้องเขียนด้วยปากกาสีดำ <laughs> นะนี่มีคนพูดไว้น่าคิดนะอยู่ในบันทึกหน้าสี่ของไทยโพสต์เหมือนกันนะ
ครับ อ่ะ
เขาลงภาพคิมจองอึนนะรู้จักไหม
คิมจองอึนนี่ประธานาธิบดีไหมล่ะ
ประธานาธิบดีเกาหลีเหนือ
อ่ะ
อ่าหนุ่มสุดเลยนะ
อ่ะ
คิมจองอึนผู้นำสูงสุดเกาหลีเหนือได้ตำหนิเกาหลีใต้อริใกล้ชิดถึงการแข่งขันครั้งนี้ว่านักกีฬาหลายชาติอาทิจากไทยอินเดียจีน โดนคณะกรรมการเอเชียนเกมครั้งที่สิบเจ็ดตัดสินด้วยความไม่เป็นธรรมถือว่าเกาหลีใต้ทำตัวไม่ละอายใจตัวเอง
อืม
และให้กลับตัวกลับใจพิจารณาตัวเอง ต้องตัดสินด้วยความชอบธรรมและยุติธรรมโดยเฉพาะวันสุดท้ายอย่าโกงอีก นี่นี่นี่
คือเขาจะเขาชิงกันนี่ใช่ไหม
ฮะ
เกาหลีเหนือกับเกาหลีใต้
ฟุตบอลนะ
ฟุตบอลชิงกันก็นี่แกก็คิมจองอึนแกก็กลัวไง
อ่า ฮะ
กลัวจะเข้าอีรอบเดียวกับตอนแข่งกับประเทศไทยเพราะแกดูอยู่เพราะนั้นแกก็บอกว่าต้องกรรมการต้องยุติธรรม
ครับ
เอากรรมการจากประเทศไทยไปดีไหมล่ะ
ฮะ
เออผมว่าเอาเกาหลีเอาไหม
เดี๋ยวจะ เดี๋ยวจะไปช่วยเจ้าภาพอีกเปล่า
เออจะแก้แค้นให้ <laughs> จะแก้แค้นให้ให้ให้เกาหลีเหนือเออให้เกาหลีเหนือเลยให้คิมจองอึนไปเลย
<laughs> ไอ้เกาหลีเหนือเออ แต่ แต่บอลเกาหลีเหนือนี่แน่จริงนะ
ฮะ
ผู้หญิงได้เหรียญทองแล้วนะ
บอลเขาอ่ะ
อ่าบอลเขาผู้หญิงได้เหรียญทองชนะญี่ปุ่นแชมป์โลกนะญี่ปุ่นนี่แชมป์โลกและแชมป์เอเชียนะ
ฮะ
บอลหญิงเนี่ยนะ
ครับ
เสร็จแล้วบอลชายเนี่ยเกาหลีเหนือกับเกาหลีใต้ชิงกันเอง
เออ
โอ้เขาสุดยอด
คิมจองอึน
นั่นขนาดประเทศที่ปิดแล้วก็การเดินทางไปมามันก็ไม่ได้ติดต่อสมาคมกับชาติใดๆในโลกนะแต่เขาก็ทำได้ดีอ่ะ
อืม ใช่ คือ คือพวกนี้ชื่อมันก็มันก็แข็งแรงแล้วคิมจองอึนคิมจองอึด
ฮะ อึดอึดอึน
อึดนี่แสดงอึดอึนอึดมากไงคิมจองอึด
อ่าอ่า
แต่ว่าเมืองไทยคิมจองอึม <laughs> เมืองไทยเยอะคิมจองอึมตรงนี้
<laughs> แปลว่าอย่า
แต่ว่าไปอึมไปจากนู่นแหละไปอึมมาจากเกาหลีใต้นู่นแหละ
ไปผ่ามาที่โน่นอ่ะ
เออไปทำที่นู่นแหละ
เออกลายเป็นคิมจองอึม
คิมจองอึมคิมจองอึม
เออ
อ้าวมา คอลัมน์ไหนต่อ
มาดู มาดูเรื่อง
บทนำ
บทนำเรื่องเอาครม.หน่อยได้ไหมเมื่อวานเนี้ย
คือถ้าบูบทนำเนี่ยคุณถนอมนะผมดูแล้วนะวันนี้สรุปเนี่ยนะ
ฮะ
ไอ้สปชนี่ก็เยอะมากเลย
สปชนี่ไทยรัฐเรื่องสปช
ไทยรัฐใช่ไหมไทยรัฐก็ขึ้นอยู่กับนักการเมืองบทนำหัวข้อนะ
อ่า
เดลินิวก็ ให้โอกาสพิสูจน์ด้วยผลงานเรื่องสปชเหมือนกัน
ครับ
มติชนก็จากสปชสู่รทน
คือ
แล้วก็สู่ปปช สู่ยยห
คือ
อักษรย่อยหมดไปเลย
ยยหอคืออะไร
อย่าห่างเหินก็แล้วกัน
อย่างเออเดี๋ยวจะตามไม่ทัน
<laughs>
อ่าไทยรัฐกับเดลินิวเนี่ยวันนี้เขียนน่าคิด
ครับ ฮะ
แต่มติชนเขียนไปอีกทางหนึ่งนะ
มติชนใช่ไหม
ขึ้นเรื่องสปชเหมือนกันนะแต่อีกทางเพราะมติชนตั้งคำถามไปอย่างหนึ่งแต่ว่าสองฉบับให้โอกาสนะเออเดี๋ยวเดี๋ยวจะมาดูรายละเอียดให้นะแนวหน้า
อ่าสปช ครับให้โอกาส อืม แนวหน้าก็ผู้พลาดเก้าอี้สปชก็ยังมีประโยชน์
อ่ายังมี
อ่าก็ดีสามสี่ฉบับห้าฉบับ
ครับ
นะพูดถึงเรื่องสปช
สปช
ครับ
ส่วนเรื่องเศรษฐกิจนะครับเมื่อวานนี้คณะรัฐมนตรีเขาก็ออกมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจอ่ะ
ครับ
เพราะมันแย่แล้วใช่ไหมต้องยอมรับว่าแย่ไหมไปพบชาวบ้านเป็นไง
ก็ชาวบ้านก็อย่าว่าแต่ชาวบ้านตัวผมเองก็ขาดสภาพคล่อง <laughs> คือดัชนีเนี่ยคุณถนอม
อันนี้ อันนี้ไปทำให้
คุณไม่ต้องวัดจากใครวัดจากตัวเราเองก่อน
ไปทำให้ภรรยาไม่วางใจหรือเปล่าทำให้สภาพคล่องหายไปอ่ะ
ไม่มัน มันสภาพคล่องในกระเป๋าหายไปเนี่ยเรารู้ได้เลยอ่ะ
<laughs> รู้เลยนะ
ตกงานมาหลายเดือนแล้วนี่เออเมื่อก่อนเดือนละแสนเดือนละแสนก็พอกล้อมแกล้มไปถูไถไปได้ใส่ซองใส่ซองเดือนละผู้แทนไง
เออ เงินเดือนผู้แทนอ่ะเออ ฮะ
ตอนนี้ก็ที่ไหนได้อ่ะ
ลดไหม ลดไหม
ฮะ
ซองงานศพลดไหม
ไม่ลดลดได้ยังไงก็เท่าเดิมแหละห้าร้อยพันแล้วแต่ระดับแต่ว่าใหญ่เกินสามพัน
เหรอ เออ ครับ
นะใหญ่เกินสามพันเกินสามพันไม่ได้นักการเมืองเนี่ย
จริงๆปปชน่าจะลดลงมาอีกไม่เกินห้าร้อยจะได้ช่วยหน่อย
คือ <laughs> เอ
<laughs>
อ คือคือบางคือสสสุรเชษฐ์แกก็อีกแบบหนึ่งนะ
ฮะ
เออสสสุรเชษฐ์เนี่ยแกใส่ห้าร้อย
สุรเชษฐ์มาเสด็จ
มาสดิตสุรเชษฐ์มาสดิตแกใส่ห้าร้อย
ฮะ
แล้วห้าร้อยเนี่ยแกเป็นแบงค์ร้อยทั้งห้าใบ
อะไรฮะดูดูหนาหน่อยดูหนาหน่อย
เวลาแล้ว ดูหนาหน่อยเวลาไปงานไหนแกก็ไม่ปิดซองแกไม่ปิดซองนะ
ฮะ ฮะ อ๋อเปิดไว้
แกก็ดูก่อน
ฮะ
แกปั๊บปั๊บไปถึงงานปั๊บเนี่ยก็ดูก่อนงานไหนให้ปลาใส
ครับ
ถ้าให้ปลาใสนี่แกใส่ทั้งห้าห้าใบเลย
โอ้
แต่ถ้าไม่ปลาใสแกหยิบออกสองใบ <laughs> ไอเหลือสามร้อยเออก็แค่แบบนั้นเออแต่ว่าของผมเนี่ยปลาใสไม่ปลาใสก็ห้าร้อยละเอานะ
<laughs> เออ แต่แต่บางท่านนี่ไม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 ่ทำเลยนะ
ฮะ
ไม่ช่วยเลยนะ
ครับ
คือไปช่วยแรงเลย
เอาก็ถือว่าให้เกียรติมาแล้ว
ให้เกียรติมาแล้วไปล้างจงล้างจานทำกับข้าวทำนะที่รังสีมานี่ไง
ทำ รังสีมานี่ถ้างานบวชแกก็รำ
รำนั่นรำ
รำรอบโบสถ์สามรอบก็สามร้อยแกตีราคาแล้ว <laughs> ของแกรำรอบโบสถ์สามรอบสามร้อยเออ
ค่าจ้างขั้นต่ำเลยนะ
เออนั่นเออแล้วก็ถ้าหากว่างานแต่งงานแกก็ไม่ใส่ซองขึ้นร้องเพลงเพลงละพัน
เออ
แหมเพลงละพันถ้าใครติปหรือว่าคล้องพวงมาลัยแกก็ตังเนี้ยให้ไป
ให้ให้เจ้าภาพให้เจ้าภาพ
ให้ให้เจ้าภาพไป เออ
ไม่ได้เอากลับนะ
แมวกราบ
อ่า
นี่ก็แล้วแต่บุคลิกของนักการเมืองแต่ละคนไง
บางท่านก็ใช้วิธีการใช้วิธีการเขาเรียกทำเหมือนของเป็นของชำร่วย
อ่าของชำร่วย
ใช่ไหมเวลาไปก็มอบให้เจ้าภาพ
ครับ คือคือให้ให้ตังเนี่ยบางคนก็คิดให้ตังเดี๋ยวก็หายไปไม่เป็นที่ระลึก
ครับ
อย่างงานแต่งงานผมก็เป็นนาฬิกา
นาฬิกา
รู้จักแล้วจะรักเองเทพไท เสนพงษ์สายล่อฟ้าอะไรก็ว่าไปเขียนไปแล้วก็ตั้ง
ไอ้เรือนเรือนละร้อยห้าสิบนั่นน่ะ
ไม่เราก็ต้องระดับเรือนนะเรือนละร้อยห้าสิบพองานเลิกปั๊บก็ตายพอดีในการ <laughs> ในการจอดเลยเออเราประเภทที่ให้อยู่ได้
คนให้ยังไม่กลับบ้านนาฬิกาตายแล้วอ่ะ
เออ คน คนคนให้พอขึ้นรถกลับบ้านในการเดสมอลเล่เลยเออซีเบ้งเลยเออซีเบ้งตึงๆเนี่ยไม่ได้
ซีเมงเท่งถึง เออ
มันเราก็ต้องให้สักสี่ห้าร้อย
เสียร้อย
หรือพันหนึ่งไซโก้นะ
เออ
เออเอาอย่างดีหน่อยไอ้เขาใส่เวลามีลูกมีหลานก็ได้ถาม
มีรูปด้วย
เออมีรูปแล้วก็ถามว่าอ่าลูกเวลาลูกโตมาตอนนี้นาฬิกาใครให้พ่อลุงเทพไทย
ดูเวลาได้ด้วย เออ อ่า
สสเทพไทยให้อย่างเงี้ยเทพ
แต่ถ้าพี่องอาจองอาจข้ามไปบูเนี่ยนะไปงานแต่งงานเนี่ยนะ
ฮะ ครับ
คู่มือคู่มือการมีลูกเลยอ่ะ
มีเอาคู่มือกันมีลูก
เป็นให้หนังสือเป็นคู่มือเลย
ครับ
นะครับหมายความมาแต่งงานกันเสร็จปั๊บอ่านหนังสือนี่ปั๊บเลี้ยงลูกได้เลยอ่ะ
อย่างนั้นเลยอ่ะ
อ่าเป็นวิธีการนะครับก็เทคนิคแต่ละท่าน
โอ้โห คือแต่เหมือนกันผมบางทีก็ก็ให้ข้อคิดกับเขา
ฮะ
ก็คือหมายความว่า <coughs> ปีแรกเวลาแต่งงานนะ ก็บอกเวลาแต่งงานเนี่ยเอากระปุกเอากระปุกแบบของคุณอภิสิทธิ์ไปก็ได้
ครับ
แต่งงานปั๊บนะตั้งแต่คืนแรกเขาเรียกว่าข้าวหอเรียงสาดเรียงหมอนนะ
หยอดเลยเหรอ่ะ
หยอดเลย
ฮะ
ยุ่งกับภรรยาครั้งหนึ่งหยอดเหรียญหนึ่ง
หนึ่งเหรียญ
ยุ่งภรรยาครั้งหนึ่งหยอดเหรียญหนึ่ง
ฮะ
และพอสิ้นปีปั๊บเนี่ยเก็บไว้
ครับ
พอปีที่สอง ยุ่งภรรยาครั้งเนี่ยเก็บออก ออกเหรียญหนึ่ง
ทำไม
ไม่พอยุ่งครั้งออกเหรียญออกอ่ะ เขาบอกว่า สิบกว่าปียังเอาออกไม่หมดเลยอ่ะ <laughs>
<laughs>
สิบกว่าปีเอาออกไม่หมดเออเพราะว่าปีแรกรัวหน่อย
เอาออกไปหมด เออ แล้ว ตอนที่หยอดเหรียญแรกเขาไม่ทอนเหรอ
ไม่
<laughs> ลืมไปทอน
เออเหรอ อ่ะ ก็เอาเรื่อง
ขอรับไหนเมื่อกี้เสพสุขบอบี้ซอเบอร์เมื่อกี้
คอลัมน์ไหนเราบทนำ บทนำอ่าบทนำของไทยรัฐของเดลินิวของมติชนของแนวหน้า
ครับ
พูดถึงเรื่องสปชทั้งสิ้น
สปช
อ่า
คมชัดลึกนี่พูดถึงเรื่องของชาวบ้านรักป่ารักถิ่น
อืม
นะครับข่าวสด ควบกับซ้อนนี่พูดถึงเรื่องปฏิวัติซ้อนอะไรเงี้ยนะฮะ
ครับ
แล้วก็เนื้อในหลายฉบับก็จะพูดเรื่องของฮ่องกงอ่ะ
ครับโอ้โหฮ่องกงเนี่ยก็มา
สื่อไทยหลายช่องนะผมดูนะโอ้ส่งนักข่าวไปรายงานสดจากฮ่องกงเป็นตุเป็นตะเป็นตุเป็นตะไอทีที่เขายืนกันอยู่ตากแดดตากลมตากฝนกันเป็นหกเจ็ดเดือนเนี่ยนะ
เออ ครับ
แทบจะหาคนรายงานไม่ได้
คือการชุมนุมของกปสหรือชุมนุมอะไรของประเทศไทย
ฮะ
ทั้งๆที่ไม่ต้องเสียค่าเครื่องบินไปเลยเนี่ยนะ
ครับ
ขับรถมาก็ถึงอยู่แล้วสวนลุมนะ
ฮะ
ไม่มีรายงานสดหรอก
ไม่มีฮะ
เออไม่งานสดแต่ว่าพอฮ่องกงก็จะไปกันแหมกันส่งไม่รู้กี่สิบทีมแข่งกันถ่ายถ่ายทอดสด
ไป ท่านจะ แสดงถึงความทันสมัย
เออแล้วฟ้าวันใหม่เราไม่ไปมั่งเราจะส่งคุณถนอมกับผมไปหน่อยดิ
ไปไปเดี๋ยวส่งคุณกล้วยไป
กล้วยไปอ่ะ
กล้วยกับนัดเดี๋ยวจะส่งไปฮ่องกง
กล้วยกับนัทมันเป็นรายงานอะไรกล้วยกับนัทมันไปซื้อหลุยหรอก <laughs> ไม่ได้งานอะไรกลัวแกนัด
เออ
เออไปซื้อหลุยไปซื้อเวอร์ซาเช่อามานี่นู่น
แต่ว่าเอา เอาอย่างที่คุณเทพไทยว่าเมื่อวานนะ
ครับ
ชวนไปดูงานดีกว่า
เออตัดทัวร์เหอะคุณตะเกิงเชื่อผมเออยังไม่สายก่อนจัดทัวร์เร็วๆนี่แหละผมว่าเป็นร้อยคนมีคนจะไปเยอะ
เออ ไปดูงานอืม นะฮะไปดู
hardcore กปสนะ
ฮะ
อยากไปเลยอยากไป
ก็มีกปปสฮ่องกงกันหลายคนนี่
อยู่เขารับอยู่แล้วเออไปเออไม่มีปัญหาใช่
พาพาไปดู ไปศึกษาพัฒนาการว่าเป็นยังไงบ้านเขาบ้านเรา
ครับ อืม
เดี๋ยวเราพักเร็วหน่อยคุณเทพไทยเอาตรงเวลาตรงครึ่งเนี่ยนะเดี๋ยวกลับมามาดูสปช
ครับ ฮะ ครับ
ที่เป็นบทนำของไทยรัฐเดลินิวส์แล้วก็มติชน
อ่า
นะครับแล้วก็เรื่องของเศรษฐกิจหน่อย
โอเคกินหน่อยอ่ะได้เลยครับเดี๋ยวพบกันยกสองครับ
ฮะ ครับ
พักสักครู่